ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
คนหลายดิ เกี่ยวนะ
ที่เห็นหัวใหญ่แท้
เกี่ยว ได้อีกหัวเดียว
นั่นน่ะปิ้งอันนั้น
มีแบบใหม่อีกปิ้งปลาแบบนี้
เพิ่นก็ห่อขายเพิ่นก็ห่อจั่งซี้ล่ะ
เอาติ
อยู่ในเมียงแท้ๆ
อยู่ในเมืองเขาไม่ได้จั่งซี้เขาบ่ได้ใส่สังกะสีจั่งซี้
เออคือว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นสิเอามาใส่กี้นั่นเพิ่นก็เฮ็ดสารพัดสารเพแล้ว
เอาบ่ได้จั่งซี้บ่ ติ
อันนี้ถีบได้บ่นี่
บ่
อันนี้เป็นตาสุกไวอีหลีนะเนาะแบบนี้
สังกะสีมันความร้อนแล้ว
มันกระทันหัด
เดี๋ยวรุ่นเราออกมาอย่าเอาหัวใหญ่มาหยาปานนี้มันหนึ่งน้ำขึ้น
จ้า หัวน้อย
คนไหนว่าหัว
ติเขาเสียหวนมาสองหวน
ซื้อมาแต่เราเลาะซื้อมาแต่บ้านแม่เจ้าของผู้ที่ส่วนมากอะ
เอามาหุงข้าวเจ้าเอาสิ่งเด้อ
หัวใหญ่โพด
ฮะจริงแบบใดอีกบัดนี้
สิ หัวสามเหลี่ยม
เคยเห็นหัวสามเหลี่ยมบ่
เออๆๆเอา
ก็เห็นหัวสามเหลี่ยม
หมายถึง
เจ้าของร้านค่ะมีหัวซิ่งบ่ค่ะวางสิอะไร25
เออ
บาท
ห้าอัน
หัวซีดหัวซีด 500 ห้าอัน100
ๆจ้า ใส่บัตรคนละครึ่งได้บ่
ได้
ได้ 150ไม่ต้องหลายหวด
ร้านใด
มันไม่งั้นไปลืดไว้รถมือนี่เอาหวดมาเถอะเออ ได้
150 120 เอาแต่
150 แต่หวด
นี่บ้านเฮาก็ได้นี่
150
เออเออ
คนละเครื่องร้านนั่น120
หาหวน มันไม่เผาดูเนาะ
อันนี้ทีมผู้เฒ่า
อันนี้เป็นยังไงนี่มกมันเป็นไงนี่มาเมืองเนี่ยเหตุการณ์พูดกับของ
โอ้มันสุกแล้วดิ เออเหตุการณ์มันสุกแล้วล่ะมกนั่นน่ะ
มันคือออกน้ำเป็ดๆ
น้ำเห็นมันแห้งอันน่ะมันออกโลดน้ำมันจังแห้ง
เออ ยังงง
เข้าไปแล้ว
เตรียมงานบุญกฐินค่ะ บุญกฐินของบ้านเฮาเหล่าล้อค่ะ จัดงานบุญกฐินให้อาค่ะ
แมวกันไก่ก็มีดนั่นนะ ยาวรีบบินมาบ่
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย